สวัสดีครับพบกับผม DD-MIK- CHANEL กันต่อนะผมอ่าแล้วก็มาต่อกันครึ่งหลังนะผมสามศูนย์ อ่าแล้วก็มาเล่นกันเลย ไปเร็ว ไปเร็วไม่ได้แดกอือหือ เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วไป เร็วเร็วเร็ว โอ้ยเฮ้ยกด ไม่โดนนะผมอ่ะ เข้าแน่หวัง เข้าแน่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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยมันเล่นอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันเล่นอะไรวะ โดนฟาวไป ผมก็ไม่ค่อยรู้ชื่อแต่ละคนนะ ยิงไปแล้วครึ่งสนามเข้าโอ้โหเกือบเกือบ สมใครไอ้นี่นะเนี่ย ไม่น่ามันเรียกอยู่นะ โอ้ย ยิงไปครึ่งสนามเข้าไม่เกือบ สงสัยนั่นแหละยิง ตก ปุ๊บ เกือบครับผม มันน่าได้ฟาวล์นะเมื่อกี้มันสกัดขาผมเนี่ย เฮ้ยเสียงก็เบาเช่นเดิม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเข้าแน่เฮ้ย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  โอเคมันเข้าได้ยังไง โกผมมันเป็นอะไรของมันวะนะ ลูกปันลูกปันเข้าแน่นอนลูกปัน อือหือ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  ไปแล้วไปแล้ววิ่ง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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้าอือเกือบเกือบเกือบ เข้าไหมเข้าด้วยเย็ดแค่ เฮ้ยเข้ามาได้ยังไง โอ้ เข้าไหมเกือบ โกแม่งก็สำออยเยอะใช่ไหม ภาพก็อาจอาจจะกระตุกนะผมเวลาดู แต่เวลาผมเล่นอะไม่กระตุกนะ น่าจะกระตุกอะเวลาผมอัพโหลดแล้วอะ เพราะว่ามันเกี่ยวกับที่ผมอัพอะเนี่ยแอปไอเนี่ยเนี่ยเนี่ย เฮ้ยเกือบแหมดีนะโกเหนียว มันไม่เหนียวมึงเอ้ยไม่ได้กินแน่ถ้าเหนียวเออไม่ใช่แล้ว โอ้โหโกกันรับยิ่งกับบอยแบนด์อีก อุ้ยมงเอ้าเซตดีเซตดีอย่างเงี้ยครึ่งสนามสิ เข้าเข้าเข้าแน่นอน เย็ดแค่เดวิดเปิดตัวแล้วดีนะไม่ใช่เดวิดแต่เป็นคนละคน แต่เป็นเดวิดเปิดครึ่งสนามเป็นเดวิดเลย เนี่ยเปิดอย่างเงี้ย โอ้มายืนนิ่งวะ โอ้โหเกือบเกือบเกือบตอนนี้ก็ห้าหนึ่งแล้วผม พุ่งมาอย่างเดียวสูง ยิ่งกับเดอะแฟตถุยไม่ใช่แล้วเดอะแฟตเกี่ยวอะไร อือหือครึ่งอือหือเมื่อกี้ยิงเบาไปหน่อย ว้าวโกโกโกโง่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  เบาเสียงแป๊บอาจจะไม่ได้ยินมั้งเวลาผมพูดอะ โอ้โหเกือบเกือบเกือบเอาเพิ่มให้แล้วกัน โอ้ยอุตส่าห์เลี้ยง อุตส่าห์คิดท่าได้ ไปเร็วไปเร็วเร็วเฮ้ยเฮ้ยถอยหลังถอยหลังกลับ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  กลับอือหือโดนฟาวเปล่าวะน่ะ โกอื้อหือโกรับอย่างสบายใจ เกือบแล้วไปซ้ำอืมเกือบเกือบ ถ้ามันไม่รับนะถ้าไอ้นั่นมันไม่มาขวางนะ เสร็จแน่ถ้าไม่มาขวางอะ โอเคก็ไปเร็วไปเร็ว เฮ้ยเอาเสร็จดีอย่างเงี้ยเสร็จดิหืมไปกดเปลี่ยนตัว เอ๋อมันมันยืนนิ่งอะนะ โอ้ยเกือบเกือบแหม วิ่ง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  เร็ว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  ยิงยิงเอ้ยเกือบเกือบไปเลยไปเลย ยิงครึ่งสนาม ครึ่งครึ่งครึ่งเกือบเกือบเข้าเกือบเข้า เกือบ แค่เกือบเท่านั้นแหละ เอ้ามันมันยืนนิ่งวะ อือฟาวดิเมื่อกี้รอให้ฟาวเลยแหละที่ไม่เดิน ยิงครึ่ง ก็ กระโดดยิ่งกว่ากูวินอีก เอาเฮ้ยโอ้ไม่ได้เลื่อนแหมมือมันเลื่อน ลื่นนะไม่ใช่เลื่อน ฟังดีๆ หมดนะผมอ่าผมก็ชนะ ห้าหนึ่ง นะผมอ่า ก็วันนี้ก็ลาไปก่อนนะผมอ่าเดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะลงเกมผีต่อ หรืออาจจะไม่เล่นเลยก็ได้นะผมอ่ามันหลอนจัด ก็ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ